เท่าไหร่100 บาท ใช่ไหมเอานับเงินเลย100 บาท
ห้าแบ
5 ใบ
งค์
ถูกป่ะ5ใบ
บาทแบงค์
จะได้อะไรบ้างนะ100 บาทไปดูกันเลย
อยากซื้อ
วิ่งเร็วจัง ทันไหมเนี่ย วันนี้จะได้ของเล่นไหมเนี่ย
อันนี้ไข่ต้ม
ของเล่นเต็มเลยไดโนเสาร์ไหมล่ะหุ่นยนต์ก็มี
โมเน่ไม่สบาย
นี่ เป็นสัตว์ช้างสิงโตตัวเบ้อเร่อเลย
MojiMone Family
โมจิวันนี้เราอยู่ที่ไหน
DIY
Mr. DIY ตอนนี้อยู่ Mr. DIY ตอนนี้เราจะมาทำอะไรกันลูก
เรามาซื้อของเหรอ
ด้วยงบเท่าไหร่100 บาท ใช่ไหมเอานับเงินเลย100 บาท
ห้าแบ
5 ใบ
งค์
ถูกป่ะ5ใบ
บาทแบงค์
จะได้อะไรบ้างนะ100 บาทไปดูกันเลย
อยากซื้อของให้น้องด้วยได้ไหมอ่ะ
อ๋อได้เลยแบ่งน้องได้เลยค่ะไปเลยไปเลยลูกป่ะ
เย่เย่เย่
นำไปเลย
นี่ไง
วิ่งเร็วจัง ทันไหมเนี่ย ฮะวิ่งเร็วไปไหนเนี่ย โอ้ดีไปที่นี่เยอะ ของเยอะจริง
ไม่จุก
เลือกไม่ถูกเลย แต่ที่
หาไหม
นี่ข้างในข้างในข้างในลูก
อันนี้กระเป๋าดินสอ
ซื้อนี่เหรอ
ฉันถามว่านี่คือกระเป๋าดินสอ
ใช่กระเป๋าใส่ดินสอลูก
อันนี้คืออะไร
นั่นไงพวกตัวอักษรเนี่ย
อ๋อเป็นหนังสื
เป็นสติกเกอร์สติกเกอร์อ๋อ
อ เป็นสติ๊กเกอร์
เป็นสติกเกอร์ อันนี้69 บาท โอ้ถ้าหนูซื้อ2 ชิ้น ไม่พอเลย ไม่พอเลยเงินเนี่ย <laughs> คิดดีๆนะ ไปเดินดูอย่างอื่นกันดีกว่าป่ะ
นี่หนูเคยเล่นอันนี้แต่มันจะตัวใหญ่กว่านี้นะมันเอาสติ๊กเกอร์แปะตัว
อ๋อ อันนี้ก็ซื้อได้นะอันนี้23 บาทได้อยู่ลูก
3 บาท
หืม
บาท อันนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่มีไม่เลย
เดินสิ
อ๋อหนูไปไม่ได้ ไป
ไปได้
ฮะ
ไปได้เดินเข้าไปเลย
ไปทางนี้ ฟองสบู่ วันนี้ขึ้นมาเล่นบนบ้านเลย
มันสบู่เล่นบนบ้านเลยนะ
โมเน่
เดินช้าๆลูกอยากได้อะไรเดินค่อยๆเดิน
อันนี้อะไร
อันนี้ที่กระโดดเชือก วันนี้จะได้ของเล่นไหมเนี่ย
อันนี้ไข่ต้ม
โอ้ไข่ต้ม
อันนี้ไข่สี
ไข่สี
อันนี้อะไร
ไม่รู้มัน
โอเคโค้ก โค้กเลยป๊าป๊า
เป็นมันผลไม้เกี่ยวกับไอ้นี่ทำกับข้าว
อันนี้
ของเล่น
ของเล่นของเล่นของเต้น ของเต้น เอ้นี่อะไรเนี่ย
เป็นกระเป๋าลูก โอ้นี่300ราคาเกินแล้วลูก100 บาทไม่สามารถซื้อได้นะครับ มาดูด้านนี้ดีกว่า มาดูด้านนี้กันนะถอยมาเร็ว
ตรงนี้มันฝรั่งตรงนี้แบบของผู้ชาย
ดู มันเป็นพวกอุปกรณ์กีฬาลูก
เล่นไปด้วย
เต้นทำไมอ่ะดูของฝั่งนี้เร็ว อันไหนซื้อได้มั่ง นี่คืออะไรโมจิ
ของเล่นเด็ก
อันนี้ animal เป็นนี่เปล่าที่หุ่นยางหรือเปล่า หุ่นยางไว้ว่ายน้ำอ่ะ
อ๋อหนังสือเป็นหนังสือ
อ๋อเป็นหนังสือ
ABC มีแค่100
ไม่พอเลย
ทำไง อุ้ยอะไรเนี่ย
ดาบ
ต้องฟังมาจากโฟม
เลเซอร์ เอาเหรอทำมาจากโฟมเหรอ ดาบต่อสู้นี่ไข่ตัวต่อ
ช่วงนี้เรามีตัวต่อเยอะมากเลยนะป๊าป๊า
อ๋อตัวต่อที่บ้านไม่ต้องไม่อยากได้ละ
ตัวต่อโคตรเยอะเลยนะป๊าป๊าที่บ้าน
จริงเหรอแล้วนี่อะไรอ่ะอ๋อเป็นตัวต่อเลโก้
ต่อเลโก้
นี่โมจิ อันนี้ซื้อให้น้องนะ
โอเค
43 บาท
เสือหนู
น่าจะเป็นนกเพนกวินนะครับ
อันนี้เป็นสัตว์
ดึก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 แล้วก็ไหลออกมาเป็นตามราง
เป็นหนู แล้วก็เอ้า
ไหนโมจิได้อะไร
หมาเหรอ ด็อกแคทเหรอ
โมจิซื้อเหมือนกรงหมา เอาเลือกดีๆลูกเอาอะไร
อันนี้ได้ไหมอะ ได้ไหมไม่รู้
อันนี้เหรอได้ อยากเล่นนะอันนี้คือ เอาเล่นเองนะ ใช่ไหม เล่นเป็นแบบที่ตกปลา
เต้น
เคยเล่น
เต้น คือคิดว่า
เอาไหมไม่เอาเอา
คิดก่อนนะ
คิดเยอะคิดเยอะเหลือเกินเราเนี่ย
เฮ้ยอะไรน่ะ
ไหนอะ
มันเป็น
เกม
จอยเกม
เต็มเลยนะ ของเล่นเต็มเลยไดโนเสาร์ไหมล่ะหุ่นยนต์ก็มี
อันนี้หนูว่าไม่พอ
ไหนไหนไม่พอ
หนูว่ามันอันนี้ไม่พอ
ไม่พออยู่แล้วนะมันเกินค่ะ เกินงบ ที่เราตั้งไว้นะ
คิดออกแล้ว
นั่นแหละอันนั้นมาก็ได้
หนูงั้นหนูก็จะเอา
มันคืออะไรดูดิ
มันเป็นสัตว์
อ๋อเป็นบ้านสัตว์เลี้ยงใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวหนูจะไปวางหน้าห้อง
หน้าห้อง
วางห้องก็รีบลงไปเลย
อ๋อ เอาไปให้น้อง
เนาะ
ไดโนเสาร์ก็มี
อยู่คนละที่กันโมเน่ไม่สบาย
นี่เป็นสัตว์ช้างสิงโตตัวเบ้อเร่อเลย นี่
อันนี้เราเปลี่ยนใหม่นะ
ตอนนี้
ตอนแรกน้องก็ได้เอาอันนู้นแล้วหนูก็เอาอัน
<laughs>
นี้แต่เราเปลี่ยนเป็นเอาอันนี้
อ๋อโอเคเป็นเดี๋ยวป้าอธิบายให้ฟัง
อันนี้เป็นรถ
ก็คือ
อันนี้เป็นรถอันนี้นาฬิกา
อันนี้ซื้อให้น้องอันนี้ซื้อให้ โมจิแล้วก็อันนี้ก็ซื้อให้น้อง
เดินเล่นหนูจะเอาวัน
ซื้อโมจิ ได้คนละ2ชิ้น
หนูเอาวันนี้น้องเอาวันนี้ น้องเอาวันนี้
โดยงบเท่าไหร่กี่บาท
น้องเอาวันนี้ ไม่เกินเลย
เรามีงบ 100 บาท นาฬิกานี่31ทั้ง2อัน31 บาท2อันแล้วก็อันนี้40 กว่าบาท
ตอนแรกเราจะซื้อ2อันแต่ป๊าป๊าบอกว่ามันไม่เกินงบที่เราซื้อ2อันไป
โอเคไปเลยเสร็จแล้ว
Let's go
ไปจ่ายตังค์กันดีกว่าไปเร็วไป
ไป ตื้อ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  แต่แล้ว
นี่ ตอนนี้นะโมจิ ช้อปปิ้งโดยการซื้อของเล่นได้ถึง4ชิ้นเลย จะไปฝากน้องโมเน่ด้วยใช่ไหม สรุปแล้วเกินยอดไหม
ไม่เกิ
ใครบอกเกิน 105 บาท
น เกิน 100อ่ะ
เกินมา 5 บาท
ทำไมเกินอ่ะ
แต่ได้ถึง4ชิ้นเลยเกินมา5 บาทลูกโอเค
อ้าวก็ป๊าป๊าซื้อสีให้น้อง
ไม่ใช่สีมันคนละบินลูก
ก็หนูไม่รู
โอ้เคไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าก็ถือยังอยู่ในงบอยู่นะ100 บาท เกินมา5 บาทเองได้ถึง4ชิ้นตกชิ้นละ25 บาทเอง โอเค
แต่เราได้3ชิ้นเปล่า
4ชิ้นไง
อีกอันนึงเป็นสี
เดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านไป เร็วแล้วเรามาถึงบ้านกันแล้วนี่ได้แล้วบ้าง
มีนาฬิกาอันนี้ของน้องโมเน่หนูให้น้องเลือกแล้วน้องสีชมพูน้องสีม่วง
โอเค
แล้วเราจะแกะเลยไหม
แกะเลยแกะเลยลูก
โอ้โห ยังไม่ทันทำอะไรแกะเลย
ถ้าเกิดว่าเราได้มา4ชิ้น105 บาท โอเคน้องเลือกสีไหนนะสีนี้เหรอสีเหลือง แล้วก็นาฬิกาก็เป็นสีชมพูอันนี้ของน้องโมเน่ใช่ไหม
มาเดี๋ยวหนูขอลองเล่นก่อนมันเล่นยังไง นี่เอากดไม่ได้
ไม่รู้ลูกวิธีเล่น <laughs> ต้องถอยหลังนี่
เอามา
เห็นไหมถอยหลังอย่างนี้
1 2 3
ถอยหลังแรงไป
สนุกอ่ะ
สนุกอ้าวหนูถอยหลังเบาๆลูก โอเค
เป็น ได้กว่า
เสร็จแล้วโอเค ลาเพื่อนๆไปก่อนดีกว่า
หนูอยากเดินไม่ให้น้องด้วยอ่ะหนูขอเดินเข้าไปขึ้นไปให้น้องได้ไหม
ฮะ ได้เดี๋ยวไปให้น้องก็ได้แต่ว่าเราขอตัวลาไปก่อนนะถ้าชอบคลิปนี้
บ๊ายบาย
กด
กดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กด แชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะ
subscribe ให้ เย้
เย้
โมจิมโมเน่ Family.